คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะมาดูแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะเพื่อนๆหนึ่งมิถุนายนปีหกสี่นะคะสูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะเพื่อนหวยออกวัน หวยออกวันอังคารนะคะ หวยออกวันอังคาร หวยออกวันอังคารนะคะที่หนึ่งมิถุนายนนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ผลของวันที่สิบหกนะคะพฤษภาเนาะ วันที่สิบหกพฤษภา ห้าเจ็ดเก้านะคะสองตัวบนออกเจ็ดเก้า สองตัวล่างนะคะออกหนึ่งสี่นะคะ สองตัวล่างออกหนึ่งสี่เนาะ อันนี้นะคะมีหนึ่งสี่ตรงๆเลยนะคะ แต่ว่าเขียนให้เป็นบนนะคะเพื่อนๆท่านไหนต้องแนะนำนะคะถ้าซื้อเนาะก็เน้นบนล่างนะคะเจาะเนาะถ้าท่านไหนที่ซื้อแต่บนก็เสียดายนะคะจะไม่เข้าเนาะแต่ถ้าซื้อ นำไปซื้อบนล่างนะคะก็จะเข้านะคะตรงนี้เนาะเข้าตรงๆนะคะ ส่วนเลขวิ่งเลขรูดนะคะท่านไหนที่วิ่งเลขเจ็ดเนาะก็จะเข้านะคะ หลักสิบบนนะคะเพื่อนๆเข้าหลักสิบบนเนาะ สูตรนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะสี่เลขอมตะนะคะก็เข้าเลขสี่เนาะหนึ่งสี่นะคะเข้าเลขสี่นะคะอย่าลืม กันสี่เลขอมตะไว้ด้วยอย่างที่ต้อมบอกนะคะมาดูของวันที่หนึ่งมิถุนากันนะคะเพื่อนๆสูตรเลขล็อกตามกำลังวันหวยออกวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนนะคะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะต้อมจะแยกเป็นบนนะคะ และล่างเนาะ บนนะคะก็จะมีศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะ สามห้าห้าสาม ห้าสองสองห้า หกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะและตัวสุดท้ายเนาะเก้าสองสองเก้านะคะส่วนเลขล่างนะคะเพื่อนหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะ สองแปดแปดสอง สามแปดแปดสาม ห้าสี่สี่ห้า หกหกนะคะ และตัวสุดท้ายเนาะแปดสี่สี่แปดนะคะ ส่วนสี่เลขอมตะนะคะเพื่อนๆ สี่เลขอมตะ ก็มีสี่ตัวนะคะ เลขสี่ เลขแปด เลขศูนย์ แล้วก็เลขสามนะคะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนสำหรับสายวิ่งรูดเนาะ วิ่งเลขสี่นะคะ รูดเลขเก้านะคะทุกคน อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมจะเน้นให้นะคะทุกท่านนะคะ ต้อมจะเน้นให้เนาะ สองห้าห้าสองนะคะ เจ็ดสามสามเจ็ด สามแปดนะคะ แล้วก็หนึ่งแปด ที่จริงต้อมชอบเก้าสี่นะคะเพื่อน เนาะ ต้อมชอบเก้าสี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ต้อมเน้นให้สี่ชุดนะคะ สองห้าห้าสอง เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ หนึ่ง แปดแปดหนึ่ง แล้วก็ สามแปดแปดสามนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเนาะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต้อมสนับสนุนให้ทุกท่านนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ถ้าชอบนะคะเพื่อนๆแคปหน้าจอเก็บไว้นะคะ แคปหน้าจอเก็บไว้หรือว่าจะแชร์ไปยัง Facebook นะคะ ไว้ดูย้อนหลังได้วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ อีกหลายวันเนาะกว่าหวยจะออกนะคะ เผื่อจะลืมนะคะ ไม่งั้นก็จดไว้ได้นะคะเพื่อนๆจดไว้เลยเนาะ ถ้าชอบเลขไหนก็ตามนะคะ ตำเน้นให้เรียบร้อยแล้วเนาะสี่ชุดนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ถ้าชอบกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องตั้มด้วยเนาะวันนี้ต้อมพารวยนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย